ตอนนี้สิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศเป็นห่วงก็คือสงครามอาจจะมีแนวโน้มขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับซึ่งจะมีผลกับการเดินทางภายในประเทศของอิสราเอลอย่างมีนัยยะสำคัญแต่ในมุมของแรงงานโดยเฉพาะแรงงานไทยที่อยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลหลายคนยังตัดสินใจทำงานต่อนะครับเพราะมองว่าสถานการณ์ไม่ได้รุนแรงมากนักและพวกเขาก็พร้อมที่จะอพยพทันทีถ้ามีการสู้รบอย่างแรงงานไทยคนนี้ครับที่เขาเตรียมกระเป๋าฉุกเฉินไว้พร้อมตลอดเวลา
เตรียมไว้หลายเป็นเดือนแล้วได้ครับตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุพุ่นครับนี่ เตรียมไว้นะครับนี่จะเป็นยาครับนี่เป็นยา เป็นยาเป็นผ้าพันแผลครับนี่ อันนี้เป็นขนมครับขนม โอ้หลายอย่างอยู่ครับพุ่นนะอัดแน่นไปด้วย ของกินเลยนะครับพุ่นนะว้าที่ อัดแน่นไปด้วยแนวกินทั้งนั้นเลยครับ
นี่เป็นแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลครับโพสต์คลิป
ยัง จากด้านล่างก่อน
โชว์กระเป๋าฉุกเฉิน
นี่ครับ
ข้างในก็มีทั้งยาขนมแล้วก็น้ำนะครับที่เตรียมไว้สำหรับหลบภัย
คือ โอ้เตรียมไว้หลายเป็นเดือนแล้วได้ครับตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุพุ่นครับนี่
หากมีการสู้รบ
คือแถวผมอยู่มันก็ยังบ่
ในไลฟ์เขาบอกว่าเตรียมไว้นานแล้วครับตั้งแต่มีข่าวการสู้รบ
มีหยังหลาย อยู่อิสราเอล
แต่พื้นที่ทางตอนเหนือที่เขาอยู่ยังปลอดภัย
ยามมีหยังเกิดขึ้นเฮาก็พายแล่นเลยครับบาดนี้
แล้วก็ยังกลับไม่ได้เพราะว่านายจ้างขอร้อง
พายแล่นเลยหลายมื้องวดเพิ่นก็ทยอยกลับกันหลายคนแล้วครับผมก็หลายมื้องวดเพิ่นก็ทยอยกลับกันหลายคนแล้วครับผมก็
และเขาก็ยังมีหนี้สินอีกมากครับ
ยังบ่ทันกลับอยู่ครับยังหาเงินต่ออยู่ครับมัน หนี้ยังหลายครับหนี้สินยังหลายบ่แม่นหนี้เพิ่นบ่ให้เมือนำครับก็เลยอยู่ซอยเพิ่นซะก่อน อยู่แถวผมอยู่มันก็ยังบ่ทันอั่นมีหยังหลายอยู่ครับ ใช้ต้องเตรียมพร้อมนะครับพายแบบนี้เลยครับ พายใส่กระเป๋าแบบนี้ครับ ยามนะครับ ไปเลยแหละครับพี่น้องเนี่ยเลย
ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นแรงงานไทยในอิสราเอลที่อยู่ทางตอนเหนือเหมือนกันนะคะคือเขาเนี่ยตั้งใจเผยแพร่คลิปยืนยันว่าพื้นที่การเกษตรที่ทำงานอยู่ห่างจากกาซาสามสิบกิโลเมตรอย่างปลอดภัยแม้จะไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติได้อยู่นะคะแล้วช่วงนี้กลายเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวแรงงานเนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆบางแห่งนายจ้างเสนอเงินเพิ่มให้ สองหมื่น บาทเป็นแรงจูงใจนะคะ คือในคลิปนี้ก็มีทั้งคนที่แสดงความห่วงใยให้กำลังใจบางส่วนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยถ้าเขาจะทำงานต่อนะคะแต่ตัวเขาเองนะบอกเหตุผลว่าไม่กลับเพราะเห็นว่าสถานการณ์ไม่ได้รุนแรงขึ้นรัฐบาลไทยก็ยังไม่มีแนวทางจัดการแรงงานที่ชัดเจนคือไม่มั่นใจว่าถ้ากลับไทยแล้วอนาคตเนี่ยจะได้ไปทำงานที่ไหนต่อค่ะ
ก็กลับไปเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อยอดตรงไหนต่อเนาะอย่างน้อยเราอยู่นี่เราก็ยังได้รายได้ที่มันมั่นคงครับ ควรจะ ไอ ให้คำตอบที่ชัดเจนกับพวกเขาได้แล้วอะครับไม่ใช่ว่ามันยังกำกวมอยู่อะถ้ามีคำตอบที่ชัดเจนอะเออ คุณกลับมานะภายใน ระยะเวลาเท่านี้เราจะส่งคุณไปทำที่ใหม่ที่ที่ประเทศใหม่อะไรเงี้ยถ้ามันมีคำตอบที่ชัดเจนอะคนไทยอาจจะตัดสินใจกลับเยอะขึ้นนะครับ
มีแรงงานไทยอีกคนครับที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ตอนเหนือนะครับรู้จักในชื่อ Facebook Dream Scan Down เขาทำงานในฟาร์มวัวครับอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลบอกว่าแรงงานทางตอนเหนือที่เริ่มกลับไทยส่วนหนึ่งทำงานอยู่ในระบบคิมบุตรครับเป็นระบบจัดการแรงงานของภาครัฐในอิสราเอลเมื่อทางการแจ้งให้อพยพโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนที่อยู่ทางตอนเหนือซึ่งติดกับเลบานอน แรงงานกลุ่มนี้ก็ต้องกลับไทยครับซึ่งแรงงานบางส่วนที่ได้กลับไปแท้กลับไทยไปแล้วก็มีนะครับแต่ก็ยังมีแรงงานอีกมากครับที่ยังทำงานอยู่ที่นี่ครับ